21 ลึกไหม กิจการบทที่20ข้อ22และ23นี่แน่บัดนี้เปาโลเป็นคนพูดนะครับพระวิญญาณพันผูกข้าพเจ้า พระวิญญาณกำลังนำเปาโลนำให้ทำอะไรครับจึงจำเป็นจะต้องไปกรุงเยรูซาเล็มจากข้อนี้ใครเป็นคนนำให้เปาโลไปที่ เยรูซาเล็ม พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก่อนที่อากาบัสจะมายืนยันพระวิญญาณได้บอกกับเปาโลล่วงหน้าแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าที่นั่นบ้างเว้นไว้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นอะไรนะ พระองค์ตรัสหรือเปล่าพระองค์เป็นพยานนี่คือการรับรู้จากข้างในพระวิญญาณทรงเป็นพยานเฉพาะเปาโลไหม พระองค์เป็นพยานกับคุณด้วย พระองค์จะเป็นพยานนะครับ พระองค์เป็นพยานแก่ข้าพเจ้าในทุกบ้านทุกเมืองว่าเครื่องจำจองและความยากลำบากคอยท่าข้าพเจ้าอยู่ หลังจากจบบทที่20บทที่21ก็เข้ามาอากาบัสก็ได้เข้ามาท่านไม่ได้มาบอกในสิ่งที่เปาโลไม่รู้และท่านไม่ได้บอกว่าพระเจ้าสั่งห้ามไม่ให้ไปกรุงเยรูซาเล็มเพราะพระเจ้าได้ตรัสในบทที่20อยู่แล้วว่าจงไปกรุงเยรูซาเล็มและเปาโลรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วไปแล้วจะถูกจำจองดังนั้นพระเจ้าส่งอากาบัสมายืนยันนี่คือสิ่ง ที่เรายืนยันจากที่เรานำเจ้าด้วยพยานภายในผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าใช้มายืนยันสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับคุณแล้วเอเมน พระเจ้าอาจจะตรัสกับคุณนะครับ ให้คุณรับใช้บางด้าน แต่คุณอาจจะยังนิ่งอยู่ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ แล้ววันหนึ่งพระเจ้าใช้ผมมาบอกนี่ สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับคุณเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย พระเจ้าต้องการให้คุณเริ่มได้แล้ว ขอให้คุณกลับไปคิด แล้วเริ่มลงมือ แล้วสิ่งที่พระองค์บอกกับคุณนั้น มันจะสำเร็จลงสิ่งที่คุณต้องการมันจะเข้ามา ถามว่าเขารู้อยู่แล้วไหม เขารู้อยู่แล้ว เอเมน แล้วคุณจะไม่พบผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญานี่แต่งงานนะคู่นี้แต่งงานกัน มีเยอะทุกวันนี้มีเยอะแต่งเสร็จเป็นไงครับไม่เกิน8 เดือน <laughs> ถ้าคุณจะแต่งงานกับใครนะครับอย่าให้คนภายนอกเหมือนอย่างเพื่อนๆของ เปาโลร้องห่มร้องไห้บอกอย่าไปเลยอย่าไปเลยเปาโลยืนหยัดข้าพเจ้าตามคนเดียวพยานภายในข้างใน ไม่ว่าข้าพเจ้าจะต้องตายข้าพเจ้าจะตามพยานภายใน อย่าให้ใครมาบีบคั้นคุณไปเดินในห้างโดนประจำ นี่วันสุดท้ายละ ลดราคาถ้าไม่ซื้อวันนี้นะ หมดเลย คุณเคยไปแผนกเครื่องประดับยนต์ไหม พอคุณเดินไปเสร็จมันจะมี3คนเดินตามคุณมา เรากับว่าคุณกำลังจะไปจิกของเขา นะพอคุณเริ่มมือจะเอามือหยิบจับของเขาเริ่มคุยสรรพคุณทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นนะ คุณยืนอยู่สัก10 นาทีคุณ เริ่มรู้สึกเกรงใจในที่สุดคุณก็ตัดสินใจ เอาเงินก้อนสุดท้ายที่มีซื้อตอนแรกกะจะซื้อประมาณ20กว่าบาทลงท้ายซื้ออยู่1,000 กว่าบาทกลับบ้านไปนั่งกินกระปุกครีม <laughs> ตังค์ไม่มีกินไปกินกระปุกกินครีมที่อยู่ในกระปุก ถ้าคุณตามการทรงนำของพระวิญญาณตามพยานภายในอย่าให้สิ่งที่อยู่ภายนอกอย่าให้ผู้เผยพระวจนะอย่าให้ผู้หวังดีมากดดันคุณเป็นอันขาด และถ้าคุณจะเรียนรู้ทำแบบนี้ ชีวิตคุณจะตั้งขึ้น ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยชัยชนะเอเมน พยานภายในใช่เสียงไหมครับ ไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ บางครั้งพระคัมภีร์ก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นจิตสำนึกด้วยเหมือนกันนะครับในโรมบทที่9ข้อที่1เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าพูดความจริงในพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่ได้มุสาใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยาน อะไรเป็นพยานครับ ใจสำนึกผิดชอบเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อผมบอกว่า เสื้อตัวนี้ นะ ตัดเย็บโดยอามานี เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น <laughs> ตัดเย็บโดยอามานีแสดงว่าใครเป็นคนตัด ใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครเป็นคนที่เป็นพยาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้จิตสำนึกหรือใจสำนึกผิดชอบในการเป็นพยานกับเรา และนั่นคือเสียงที่อยู่ข้างในลึกๆเอเมน และเปาโลให้ใจสำนึกตัวนี้ที่พระเจ้าทรงใช้เป็นทางนำท่าน บางครั้งนะครับ เวลาคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้างในลึกๆบอกคุณว่าอย่าทำแต่คุณฝืนทำเชื่อไหมว่าบางครั้งเนี่ยท้องคุณจะเหมือนกับมีไฟร้อนๆอยู่ ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง ถ้าคุณไม่มีแสดงว่ามันด้านไปแล้ว <laughs> เอเมน ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะตามการทรงนำโดยพระวจนะและพระวิญญาณใจสำนึก จะไวมาก คุณเคยเห็นคนที่เท้าเป็นตาปลาไหมครับ คุณนั่งเกาเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้สึกแต่ถ้าคุณไปเกาลูกของผมอะเด็ก4 ขวบมันยังนิ่มอยู่แค่เกาเขาก็ขำกากแล้ว บางครั้งใจสำนึกของเราก็เหมือนกับตาปลานั่นแหละ เราดำเนินชีวิตด้วยบาปเราโดนมันจี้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 เราเสียดสีเหมือนเท้าเสียดสีกับพื้นไปเรื่อยๆมันก็เกิดตาปลา ใจสำนึกเมื่อเราทำบาปไปเรื่อยๆใจสำนึกพยายามจะเตือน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 ในที่สุดมันโดนไฟบาปเผาไปเรื่อยๆจนด้านพอด้านแล้วคุณจะไม่ได้รับการทรงนำจากพระเจ้า เอเมนงั้นอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือใจสำนึกผิดชอบจะบอกกับคุณบางครั้งนะครับบางสิ่งที่ดูเหมือนดีแต่เมื่อคุณทำแล้วข้างในมันรู้สึกไม่ดีมันไม่มีสันติสุขนั่นคือใจสำนึกผิดชอบเป็นพยานกับคุณอยู่ ว่าอย่าทำ เอเมนมีใครเคยทำผิดแล้วคุณรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วมันผิดแต่คุณยังฝืนทำผิดแล้วหลังจากนั้นคุณรู้สึกไม่ดีบ้างยกมือขึ้นทั้งนั้นแหละถ้าไม่รู้สึกแสดงว่า เป็นตาปลาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะขูดตาปลาทิ้งกันนะเพื่อเราจะได้รับการทรงนำนะครับฮีบรูบทที่9ข้อที่14พระเจ้าทรงใช้จิตสำนึกของเราในการ เป็นพยานกับเราในการนำเรา และโดยเฉพาะเมื่อเราได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้วใจสำนึกเนี่ยแหละที่จะนำเราได้ดีที่สุดเลย นะครับเพราะอะไร ขอบคุณที่แย่งกันถามพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้าโดยพระวิญญาณนิรันดร์ให้เป็นเครื่องบูชาอันปราศจากตำหนิ ก็จะทรงชำระได้มากยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดเพื่อให้จิตใจของคนที่หมกมุ่นในการประพฤติที่นำไปสู่ความตายหันไปรับใช้พระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ ข้อนี้พูดถึงพระโลหิตชำระ จิตใจ คำว่าจิตใจในข้อนี้คือคำว่าใจสำนึกผิดชอบที่คุณอ่านในข้ออื่นๆเอเมนงั้นจากข้อนี้พระโลหิตของพระเยซูเมื่อชำระวิญญาณคุณสร้างคุณให้เกิดใหม่ พระวิญญาณได้ชำระจิตสำนึกของคุณ ให้สะอาด ดังนั้นในวันนี้เวลานี้ถ้าคุณจะรักษาจิตสำนึกให้อ่อนโยนต่อพระเจ้าอยู่เสมอ พระเจ้าจะใช้จิตสำนึกของคุณนั่นแหละ ในการนำอย่ามาถามผมนะครับว่าเป็นคริสเตียน ทำนั่นได้หรือเปล่าทำนี่ได้หรือเปล่า ถามข้างในลึกๆคุณจะรู้ เอเมน เวอาจารย์ใส่ควร พระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามใส่สายเดี่ยว พระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามเปิดพุง ใช่ข้างในคุณว่ายังไง เหมือนกับพระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามสูบกัญชาด้วยเนี่ย แต่ข้างในอะว่าไง อะไรที่พระคัมภีร์ไม่ห้ามทำได้หมดเลยหรือเปล่า ฮะ ถามข้างใน ข้างในจะบอกคุณเองเอเมน กิจการบทที่23ข้อที่1นะครับแล้วเพราะเหตุนี้แม้กระทั่งอัครทูตเปาโล ท่านก็ตามการทรงนำโดยจิตสำนึกด้วย ท่านบอกเอาไว้นะครับในกิจการบทที่23ข้อที่1ดูก่อนท่านพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าได้ประพฤติต่อพระพักตร์พระเจ้าล้วนแต่ตามที่ อย่างที่บอกไปแล้วถ้าตามนั้นหมายถึงสิ่งนั้นต้องนำ ตามที่อะไรครับจิตสำนึกเห็นว่าดีจนถึงวันนี้นับตั้งแต่รับความรอดมาจนถึงวันนี้ข้าพเจ้าตามจิตสำนึกตลอด นอกเหนือจากพระวจนะจะนำคุณอย่างกว้าง พยานภายในจะนำคุณแคบ พระเจ้าจะใช้จิตสำนึกบอกคุณว่าอะไรถูกและอะไรผิด และท่านให้จิตสำนึกนำท่าน กิจการบทที่ 24 ข้อที่ 16 ท่านได้พูดแบบเดียวกันในข้อนี้ข้าพเจ้าอุตส่าห์ประพฤติตามที่จิตสำนึกเห็นว่าดีเสมอ นี่คือการทรงนำที่นำเสมอพระเจ้าใช้จิตสำนึกนั่นเอง มิให้ผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ จิตสำนึก